วัดศรีรองเมือง วัดที่สร้างขึ้นแบบสถาปัตยกรรมไทยใหญ่ เดิมชื่อวัดท่าคราวน้อยพม่า สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ใช้เวลาสร้างนานถึงเจ็ดปี โดยช่างฝีมือชาวพม่า ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีรองเมือง ตั้งตามชื่อนามสกุลของจองตะกาอินตะกับแม่ตะกอคำออน ซึ่งเป็นผู้บริจาคที่ดินให้วัด ความสวยงามของวัดนี้อยู่ที่วิหาร ซึ่งมีความสวยงามประณีตบรรจง วิจิตรการตา หลังคาวิหารมียอดแหลมถึงเก้ายอด จั่วซ้อนกันเป็นชั้น สวยงามมาก ซึ่งแต่ละยอดแสดงถึงจำนวนครอบครัวของผู้มีจิตศรัทธาสร้าง ภายในวิหารสว่างไสวประดุจเทพเนรมิต เสาวิหารกลมใหญ่ จำหลักลวดลาย และตกแต่งด้วยกระจกสีแวววับ ลงรักปิดทองทั้งรอบเสาและบนเพดาน ประดับด้วยโลหะสีทอง ตัดเป็นลวดลายก้านจดลายเถาประดับด้วยกระจกสีต่างๆ ดูแวววับระยับตา ความประณีตบรรจงสร้างของช่างฝีมือ พิจารณาได้จากลายของดอกไม้ ซึ่งแม้แต่เกสรดอกไม้ก็ใช้แก้วเจียระไนอย่างละเอียด ในขณะที่เสาบางต้นจะใช้ไม้แกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆ และมีโลหะทองตัดเป็นลวดลายสวยงามมาก ด้วยความสวยงามของวิหารและระยะทางที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำปาง จึงทำให้วัดศรีรองเมืองเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมอย่างไม่ขาดสายทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ตัววิหารสร้างด้วยไม้สักหลังคาซ้อนเป็นซุ้มเรือนยอด และเป็นกลุ่มของชั้นหลังคามีลายฉลุบนสังกะสีใช้ประดับบนจั่ว และเชิงชายคาเพิ่มความอ่อนช้อยสง่างามให้กับตัววิหาร ภายในวิหารมีเสาไม้ตกแต่งด้วยศิลปะการปั้นรักเป็นลวดลายเครือดอกไม้พันพฤกษาแล้วประดับด้วยกระจกหลากสี โดยเฉพาะเสาหน้าพระประธานจะปั้นรักเป็นรูปเทพารักษ์คน ยักษ์ วานร และสัตว์ป่าเหมือนในป่าหิมพานต์ ในส่วนเพดานวิหารประดับด้วยกรอบลายเป็นช่องๆเต็มเพดาน โดยปั้นเป็นเส้นรักและประดับด้วยกระจกสีเป็นลวดลายพันพฤกษารูปสัตว์และรูปปั้นเทพารักษ์ ตามคำจารึกภาษาพม่าหน้ากุฏิรับรองอาคันตุกะด้านซ้ายมือพระประธานกล่าวเป็นคำอธิษฐานว่า จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ผลกรรมอันเป็นมงคลนี้ เป็นผลบุญอันอนันต์ ขอให้ได้สู่นิพพานขอให้เทวดาลงมาอนุโมทนาผลบุญนี้ด้วย พระบรมสาธิสลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดแห่งราชวงศ์จักรีมีจารึกข้อความไว้ว่า พระราชทานให้ไว้นายสั่งโต แม่จันฟองกับพวกที่ได้บริจาคทรัพย์ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทสร้างอุโบสถ ปฏิสังขรณ์กุฏิ และเครื่องอุปกรณ์สงฆ์วัดศรีรองเมือง หรือวัดท่าขน้อยลำปางพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ภายในวิหารมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะพม่าแบบมันทะเล มีพุทธลักษณะนั่งขัดสมาธิเพชร หน้ากลม คิ้วโก่ง จมูกค่อนข้างสั้น มีจำนวนสามองค์ พระประธานองค์ใหญ่จะห่มจีวรเฉียง พระพุทธรูปองค์ริมสองข้างจะห่มจีวรคลุมไหล่ องค์ที่สองนับจากซ้าย ประดิษฐานอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ศิลปะล้านนา พ่อเฒ่าตะ แม่เฒ่าคำออนศรีสองเมือง ผู้มอบที่ดินให้สร้างวัดศรีรองเมือง สางโตรัตนคำมน ศรัทธานำการบูรณะวัดครั้งใหญ่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ จองตะกานันตาน้อยศรัทธาเกา และคหบดีชาวพม่าศรัทธาบ้านท่าขน้อย ร่วมกันสร้างวัดเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า รวมเวลาสร้างเจ็ดปี นายเยมหรือบุญยงจันเกษรผู้จัดการบริษัทบอมเบย์เบอร์มาจำกัดหนึ่งในสี่บริษัทต่างชาติเข้ามาสัมปทานทำไม้สักในจังหวัดลำปาง กูบรรจุอัฐิสยาตออูเยยะธรรมลังกา มรณภาพเมื่อมีอายุ แปดสิบ ปี อดีตอธิบดีสงฆ์พม่าประจำประเทศไทย เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีรองเมืองที่มีศรัทธาให้ความเคารพนับถืออย่างยิ่ง พระธาตุเจดีย์สร้างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ศรัทธาแม่เฒ่าจองตองปะโอ ผู้สร้าง วัดศรีรองเมืองสร้างโดยพ่อเฒ่าจองตะก่าอินตะคหบดีชาวไทยใหญ่ ที่เข้ามาทำไม้ในเมืองลำปางของบริษัทบอมเบเบอร์มาสร้างวัดขึ้นตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เหตุที่มีอาชีพตัดไม้โค่นต้นไม้ในป่าจึงได้สร้างวัดศรีรองเมืองนี้เพื่อเป็นที่พึ่งทางจิตใจขอขมาต่อธรรมชาติโดยใช้ช่างฝีมือชาวพม่าในการบูรณะจากวัดเดิมที่มีอยู่ก่อนชื่อวัดศรีรองเมืองสะกดเพี้ยนมาจากชื่อเดิมที่เรียกว่าวัดศรีสองเมือง ซึ่งสร้างขึ้นบนพื้นที่ของสำนักสงฆ์อันมีชื่อตามนามสกุลของผู้บริจาคที่ดิน สำนักสงฆ์ศรีสองเมืองสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ วัดนี้เดิมชื่อวัดท่าคราวน้อยพม่าต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนและกำหนดขอบเขตวิหารของวัดศรีรองเมืองไว้ในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ เก้าสิบแปด ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ วัดยังมีสิ่งก่อสร้างที่สวยงามอีกมากมาย เช่นเวจกุฏีหรือส้วมพระที่มีลักษณะแปลกตาและงดงามตามศิลปะการก่อสร้างของไทยใหญ่ เวจกุฏีนี้ตั้งอยู่ห่างจากแนวโบราณสถานเดิมประมาณ สิบห้า เมตร โดยตั้งอยู่ชิดกำแพงวัดทางด้านทิศตะวันตกในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้มีหนังสือขอให้ดำเนินการขึ้นทะเบียนเวจกุฏีนี้เพิ่มเติม ข้อมูลจากวีกิพีเดีย สารานุกรมเสรี